ได้เวลาสยายปีกแล้วครับ 1-2 ก็โยนหินถามทางไปก่อนครับ แต่ว่ามีอาวุธประปรายตอนนี้เดินชนแล้วครับเสือฝั่งซ้าย แม่เดินเติมแล้วครับเติมด้วยหมัดเติมด้วยเข่า เค้นวงใน ตีได้ไหมอ่ะตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับชนินเทพสุพรรณ
ยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับแหมรู้สึกว่าเวทีจะลื่นนิดนึงนะครับเอาวางขวาได้ เริ่มเห็นแล้วครับหยกพยัคฆ์ไล่แขนเสียบขวา ป้ายหน้าระวังศอก ศอกใครต่อศอกใครครับนี่ครับ แก้ลำทันควันครับเสือฝั่งซ้ายป้ายคืนบ้างครับกรรมการแยกดีกว่าครับมาเริ่มกันใหม่
เกมปะทะตรงนี้นะครับ ให้แฟนๆเห็นแล้วครับลูกดักของหยกพยัคฆ์เสียบด้วยเข่าขวานะครับหรือชื่อเดิมก็คือยอดวีรชัยแบงค์ยูโร มาเข่าขวาต่อยขวาไปอีกทีต่อยขวาไปอีกที มาเกมเริ่มที่จะสนุกทางด้านของเสือฝั่งซ้ายก็ไม่ยอมกันครับ
ครับไม่มีใครถอยแล้วนะครับตอนนี้ เดินเกียร์ดันไปข้างหน้าเขย่าและเสียบครับ กรรมการก็เริ่มสนุกนะครับแฟนๆก็มีเสียงเชียร์แล้ว
ยกสี่ ครึ่งทางแล้วครับแหมเอาฟันคืนครับดันแทงขวาสู้ดันแทงซ้ายมา ปะทะเสียดสีแล้วได้ใหญ่เห็นชัดนะครับทางด้านของ มุมน้ำเงินครับหยกพยัคฆ์
ขณะที่เสือฝั่งซ้ายนะครับ ของผู้ใหญ่ไก่ประธานเอกบางไทรตอนนี้ไม่ถอยแล้วนะครับ ไอเสือบกไอเสือบกกับเตะขวา ตีเข้าขวาไปอีกทีหนึ่ง แม่หยกพยัคฆ์ตักด้วยศอก แลกกันใครอยู่ใครไปแล้วครับตอนนี้ปักหลักแลกกันแล้วครับมาเกมมันๆตรงนี้ให้แฟนๆพิสูจน์ครับมวยไทย5ยก
แม่เสือกับพยัคฆ์ก็พันเดียวกันอยู่แล้วนะครับ เสือก็คือเสือครับพยัคฆ์ก็คือเสือครับครับเสือไหนจะดีกว่ากันครับ เสือสวรรณเขตเสือสงขลามาดิอยู่เวทีเดียวกันไม่ได้ครับเสือต้องแตกหักไปข้างหนึ่ง โอ้โหได้บิดเลยครับกรรมการก็เริ่มสนุกครับกองเชียร์ก็เริ่มมันครับคุณพิเชษฐ์
ได้ไซได้เสียวเอากันต่อใส่กันต่อครับตีด้วยขวาครับผมเข้าเชือกมา ต้องถือว่าสถานการณ์นั้นเบียดเลยครับคู่ขี้สูสี เดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินอ้าวตบมามัด ดูในครับหักลงไปไม่ลงครับโดนขวาลี่แม่ลูกนี้จังหวะสุดท้ายครับเอาคืนมาเสือฝั่งซ้ายเร่งมา เพิ่มสปีด ตั้งเกมรับไว้ ขวาวืด ยังไม่มีคืนครับลูกนี้หยกพยัคฆ์เสือฝั่งซ้ายกระโดดใส่ กระโดดเข้าตะคุบเหยื่อครับแม่แต่ลูกนี้ทำไม่ได้ครับกรรมการแยกมาก่อน
แม่จังหวะของหยกพยัคฆ์นะครับตั้งรับจับทางดักด้วยลูกศอกนะครับอันตรายเลยทีเดียว นี่ครับ หมัดไปทีนึงก่อนเสือฝั่งซ้ายโอ้โหดอกนี้ครับ
โอ้ย <laughs>
มาเอี้ยวตัวเลย มา เอาลุกขึ้นมาใหม่ครับเสือฝั่งซ้าย มาโดน ดักแทงด้วยเข่านะครับแก้ไม่ได้ครับ
พลิกทีเดียวนี่แม่ เท้าชี้ฟ้าหน้า ปักเวทีไปเลยครับ นี่คือเหลี่ยมตัวทรงมวยครับลูกกระตุกลูกกระชาก
เกมรุก แม่ของเสือฝั่งซ้ายดูจะตื้อๆนิดนึงครับในช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับ ส่วนหยกพยัคฆ์ก็พยายามจะโอ้ยโดนศอกซ้ายครับแม่เอาแล้วครับ แม่พอบอกตื้อมาเลยครับศอกซ้ายเอาฟันมามีเวลาครับอีก1 นาทีโดนแข้งขวามา อย่าย่อท้อครับแม่เอารู้ต่อ เสี้ยววินาทีนี้อะไรก็เป็นไปได้นะครับ
หันไปทาง หยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับ ก็ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ